การ์ตูน Lovely Sakura เรื่องสั้นขายขำตอนเดียวจบ ตอนชุดโกโกวา
เฮ้ยไอสักเท่าที่ข้าได้ยินกิตติศัพท์ของเองมา เองเป็นโจรวิ่งราวที่ไวเหมือนพายุ ไม่น่าจะถูกจับได้นี่หว่า เฮ้ย ไอยศข้าก็ไม่อยากจะพูดหรอก ที่ข้าโดนตำรวจจับเนี่ย ก็เพราะไอชุดโกโกวา ฮะ ไอชุดตุ๊กตา A E I O U ในซีรีส์ Squid Game เนี่ยนะ ก็ใช่นะสิวะ แล้วถ้าเองอยากรู้เบื้องลึกนะข้าจะเล่ารายละเอียดให้ฟัง เรื่องทั้งหมดมันมีอยู่ว่า
ตายแล้วแม่ร่วง ช่วยด้วยค่ะคุณตำรวจ โจรวิ่งราวกระเป๋าดิฉัน
นี่มันเป็นนินจากลับชาติมาเกิดหรือไงกัน มันถึงได้ไวขนาดนี้ หาเจอไหมผู้หมวด
ไม่มีวี่แววเลยค่ะดาบ แต่ฉันว่ามันน่าจะยังหนีไปไม่ไกล
โธ่ไอ้โจรห้าร้อยฉันรู้นะว่าแกยังอยู่แถวนี้ ออกมาเดี๋ยวนี้ เลิกเล่นซ่อนหาได้แล้ว
<laughs> ไอ้พวกตำรวจโง่ โจรที่ไหนวะ มันจะออกไปให้ตำรวจจับ
เอายังไงดีล่ะคะดาบ มันไม่ยอมออกมาแน่
ถ้าอย่างนั้นก็คงมีแค่วิธีนี้เท่านั้นล่ะผู้หมวด ที่ไม่ว่าใครก็คงอดใจไม่ไหว
เอ๊ะ วิธีไหนกันคะ
อืมอืมเอาละฮัลโหลฮัลโหล test มาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้
ชุดโกโกวาที่หนูอยากใส่
โกโกวาคิมิซึนิดา
นั่นไงผู้หมวดเสียงมันมาจากหลังตู้คอนเทนเนอร์
ยอดเยี่ยมค่ะดาบที่หาตัวผู้ร้ายจนเจอ แต่ปัญหาคือฉันจะเอาเพลงนี้ออกจากหัวได้ยังไงคะ
ไปด้วยกันเดี๋ยวนี้ ไอ้โจรห้าร้อยแกโดนจับแล้ว
โถเอ้ย ไอเพลงเนี้ยมันคือกับดัก ไม่น่าหลงกลมันเลย เป็นไงไอ้ยศข้าบอกแล้ว เพราะไอ้ชุดโกโกวานี่ล่ะข้าถึงได้โดนจับ เอาล่ะข้า get แล้ว จะยังไงก็เถอะไอ้สัก เอ็งอย่าเอาเพลงนี้มาเข้าหัวข้าเป็นครั้งที่สอง
อ่ะ A E I O U เนี่ย ชอบตัวไหนไม่รู้ค่ะ แต่ที่รู้ๆ I ชอบ you นะ รู้ยัง ยินดีด้วยนะคะสำหรับใครที่โดนเพลงนี้หลอกหลอนหูอยู่ ค่ำนี้มีการ์ตูนสั้นค่ะ รอชมด้วยนะ และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและกระดิ่งช่องให้กันด้วยค่ะ แล้วเจอกันนะคะ บ๊ายบาย